นายจ๋า มีถั่วมาขายให้นายจ๋า แม่ตำกลับบ้านแล้วนั่นนาย เฮ้ยเฮ้ยเดินอยู่ในเกมแต่กูเดินขายถั่วโอ้ยโดนแม่ตีหัวยังไม่หายปวดวันนี้คอแห้งแดกน้ำไปหลายขวดตำรวจกูไม่เมากูไม่เอาไม่อยากตรวจนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมไม่ใช่คนไม่ดีอ่ะดูดหมดปองบอกสตังค์ไม่มีอ่ะไม่อยากกลับบ้านบอกว่าโดนแม่ตีโอ้ยโอ้ยใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยทีผมหลงทางเดินเข้าโรบินอ่ะบางอยู่ไหนผมจะซื้อโรตีอ่ะเอาเงินไทยไปเล่นเงินรูปีโอ้ยใครก็ได้ช่วยทีสาวๆผมไม่ยุ่งผมเป็นคนรักแฟงบุกเข้าสวนผักและขโมยฟักแฟงอ่ะอยู่บนสเล้ง feel ไล่กับมัดแตงเศรษฐกิจไม่ค่อยดีช่วงนี้มันคับแคลน
บางซื้อถั่วได้20อร่อยแต่ยังไม่ครับโอ้ขอตังค์ให้40
เอ้ยนี่เลยจะถุงเล็กไม่มีขายหรอกราคาแค่20นี่ถุงแค่แบบจุใจไปเลยนุ่มบุก40
ทางเอาเขาถึงแยกนะบางแบบหยิบถั่วผสมเนื้อ
เฮ้ยไอ้หนุ่มนี่บางมาไกลตั้งแต่ขึ้นบกจะลงเรือ
ก็ได้บางแต่ขออร่อยไม่เค็มใหม่ขอเค็มเกลือ
นายเจ้าอย่ากวนตีนมาแต่อีนี่ฟาดด้วยซากกระเบือ
ซิงเราสปอร์ตและกูอยากตีนผีนี่กูมาแบบ bad boy เห็นสาวแล้วไม่หลีตำรวจมากูไม่เลิกกูไม่หนีพอดีพวกพี่แม่งรวยจัดแบบมหาเศรษฐี
จากโรงแรมห้าดาวไว้น้องนับเงินขับรถชงเสาพังยับเยิงสาวสาวเรียกร้องให้ไปหาสักครึ่งสุตีนไม่ตัดกูจะเอาไปซักมึง
ผมเป็นผู้ชายขี้เกียจจะนอนตอนบ่ายอ่ะหลบภาษีถึงกูมีก็ไม่จ่ายอย่า feel โรนัลโดแต่ลูกบอลเขาจะขายตอนเป็นหนี้ก้อนโตแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ มาปะเนี่ยมาปะเนี่ย มาเปล่า ไม่เมาไม่เมามีบ่ไอ้ไม่มี ไม่ เฮ้ยเดินอยู่ในเกมแต่กูเดินขายถั่วโอ้ยโดนแม่ตีหัวยังไม่หายปวดวันนี้คอแห้งแดกน้ำไปหลายขวดตำรวจกูไม่เมากูไม่เอาไม่อยากตรวจนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมไม่ใช่คนไม่ดีอ่ะดูดหมดปองบอกสตังค์ไม่มีอ่ะไม่อยากกลับบ้านบอกว่าโดนแม่ตีโอ้ยโอ้ยใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยที เฮาสิเดินไปซื้อหน้าปากซอยตำรวจชุ่มเฮ้ยไม่ได้